Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning มาพบกับครูโบนะคะ ในสาระวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนรู้เรื่อง WH question WH question มีอะไรบ้างนะคะ จากภาพแล้วก็คือ what, when, where, why แล้วก็ how นะคะ Question คือคำถาม ดังนั้น WH questions ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH ค่ะ WH question มีอะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่ who, what, where, when, why, whose, whom, how นะคะ ก็เป็นจัดอยู่ในหมวดของ WH question เหมือนกันค่ะ Who แปลว่าใครนะคะ ถามใคร ดังนั้นต้องตอบคำถามเป็นบุคคลนะคะ เช่น Who is this? นี่คือใคร This is Ben. นี่คือ Ben. Who ate my cake? ใครกินเค้กของฉัน Mom แม่ไงนะคะ ก็คือการถาม who ประมาณนี้นะคะ ตอบเป็นบุคคล ต่อไปค่ะ What what อะไรนะคะ ถามอะไร ต้องตอบเป็นสัตว์สิ่งของ เช่น What is this? นี่คืออะไร This is a cat. นี่คือแมว What is your name? คุณชื่ออะไร My name is Betty. ชื่อของฉันคือ Betty. What do you eat? คุณกินอะไร I eat rice. ฉันกินข้าว คำต่อไปค่ะ Where where ที่ไหน ถามว่าที่ไหนต้องตอบเป็นสถานที่นะคะ ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างประโยคที่ 1 Where do you come from? คุณมาจากไหน I come from small town. ฉันมาจากเมืองเล็กๆ Where are you going? คุณกำลังไปไหน To the toy shop. ร้านขายของเล่นจ้า Where is my love? ความรักของฉันอยู่ที่ไหน In my heart. อยู่ในใจฉันนี่แหละ ต่อไปค่ะ When when เมื่อไหร่ ถามเมื่อไหร่ต้องตอบเป็นเวลาหรือช่วงเวลาต่างๆนะคะ เช่น When were you born? คุณเกิดเมื่อไหร่ I was born in September. ฉันเกิดเดือนกันยายน When will you come back to Thailand? I'm going back next week. ฉันจะกลับอาทิตย์หน้า When will you go to England? Next month. เดือนหน้าเลย คำต่อไปค่ะ Why why ทำไม ถามทำไมต้องตอบเป็นเหตุผลนะคะ เช่น Why doesn't he love me? ทำไมเขาไม่รักฉันน่ะ You are too beautiful. คุณสวยเกินไป อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคำตอบโง่ๆมาก ต่อไปค่ะ Why doesn't she come? ทำไมหล่อนไม่มาเนี่ย She is busy. หล่อนกำลังยุ่งน่ะ Why are they crying? ทำไมพวกเขากำลังร้องไห้อ่ะ They lost my game. พวกเขาแพ้การแข่งขัน ต่อไปค่ะ whom ใคร คำนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยเจอนะคะ ถามใครต้องตอบบุคคล แต่ whom เป็นกรรม ส่วน who เป็นประธานในการถามนะคะ เช่นประโยคที่ 1 ค่ะ Whom do you love? คุณรักใคร I love Lisa. ฉันรักลิซ่า Who loves you? คุณรักใครรักคุณ Kim loves me. คิมรักฉัน อันนี้ครูยกตัวอย่าง whom ที่เป็นกรรม และ who ที่เป็นประธานให้นักเรียนได้เห็นนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ whose นักเรียนก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะ whose แปลว่าของใครนะคะ มาดูนะคะว่าจะตอบกันยังไง Whose is this pen? ปากกาด้ามนี้คือของใคร My pen. มันเป็นปากกาของฉัน Whose house is that? นั่นคือบ้านของใคร Anna's house บ้านของแอนนา ใช้ apostrophe s หลังชื่อคนก็แปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ บ้านของแอนนา ต่อไปค่ะ how ตระกูล how มีมากมายนะคะ มีลูกหลานมากมายนะคะ แต่ว่าต้นตระกูลก็คือคำว่า how ที่แปลว่าอย่างไร ถามอย่างไร แนวคำตอบเป็นวิธีการนะคะ How are you? คุณเป็นอย่างไร I'm good. ฉันสบายดี How does she feel? หล่อนรู้สึกอย่างไร She feels good. หล่อนรู้สึกดีค่ะ How does she come to school? หล่อนไปโรงเรียนอย่างไร She goes to school by bus. หล่อนไปโรงเรียนโดยรถบัสนะคะ สังเกตคำว่า goes เติม es เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านนิทานสั้นๆเรื่อง Julia and her cat นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร Julia and her cat. Julia is sitting and playing with her cat in the park. She is smiling and her cat looks very comfortable and happy. She usually takes her cat here after school. She likes sitting in the park and watching her cat run around. When her cat gets tired, he just rests his head on her lap and sleeps. ค่ะ นี่คือเรื่องราวของจูเลียและแมวของหล่อนนะคะคำถามในนี้ก็จะปรากฏมากมายว่าอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไมนะคะ ทีนี้เมื่อเราเรียนเรื่อง WH question มาแล้วนะคะ เราลองไปตอบคำถามเรื่อง Julia and her cat จากคำถามที่ครูเตรียมไว้กันค่ะ ไปดูคำถามค่ะ คำถามข้อที่ 1 สีม่วงนะคะ What is her pet? โอ้ ง่ายมากนะคะ pet นักเรียนเรียนรู้มาทุกคนแล้วนะคะ ว่าแปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะคำถามที่ 2 ค่ะ Where is Julia? โอ้ขึ้นต้นด้วย where นะคะ ตอบเป็นสถานที่แน่นอน คำถามที่ 3 ค่ะ When will she play her cat? When will she play her cat? When แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ ฉะนั้นจะต้องตอบเป็นช่วงเวลานะคะ นักเรียนลองไปตอบคำถามกันค่ะ เมื่อมาเจอหน้านี้นะคะ โอ้ มันช่างดีงามอะไรขนาดนี้ครูแปลให้หมดเลยนะคะสำหรับเด็กนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 นะคะ What แปลว่าอะไร her แปลว่าของหล่อน pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง แปลโดยรวมว่าสัตว์เลี้ยงของหล่อนคืออะไร การตอบนะคะ ถาม her pet ก็ต้องตอบเป็น her pet Her pet is จุดจุดจุดอันนี้มันก็จะง่ายเลยใช่ไหมคะเออทุกบ้านก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะคะ เกือบทุกบ้าน จดคำถามและคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ Where is Julia? Where แปลว่าที่ไหน is แปลว่าเป็นอยู่คือ เลือกใช้หนึ่งคำว่าเป็นว่าอยู่หรือว่าคือนะคะ ความหมาย Julia ก็คือชื่อคนนะคะที่ชื่อ Julia แปลโดยรวมว่า Julia อยู่ที่ไหนนะคะ การตอบถาม she ตอบ she ถาม is ตอบ is นะคะ นั่นก็แปลว่า she is จุดๆๆไปหาในข้อความนะคะว่า Julia อยู่ที่ไหน ต่อไปค่ะ When will she play her cat? When will she play her cat? When แปลว่าเมื่อไหร่ Will แปลว่าจะ she แปลว่าหล่อนก็คือจูเลีย play ก็คือเล่น her ก็คือของหล่อน cat ก็คือแมว แปลรวมๆว่าหล่อนจะไปเล่นกับแมวของหล่อนเมื่อไหร่นะคะ ถามหล่อนตอบหล่อนนะคะ She will play her cat จุดจุดจุด She will play her cat จุดจุดจุดคำตอบอยู่ในข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลย เทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ 1. ฝึกอ่านบ่อยๆ 2. ฝึกตั้งคำถาม ถามเองตอบเองค่ะ ถามเองตอบเองทุกวันเลยเหมือนครูตอนนี้ถามเองตอบเองนะคะ ฝึกจดจำคำศัพท์ค่ะวันนี้ได้คำศัพท์นะคะ WH question แล้วก็ how ไปจดลงในกระดาษค่ะ แล้วก็แปะไปให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งหน้าประตู หน้าห้องน้ำหน้าต่าง แปะให้หมดนะคะ แล้วก็ฝึกหาความหมายนะคะ พอไปเจอปุ๊บก็อ่านเลยค่ะ อ่านพูดเอง ถามเอง ตอบเองนะคะ คนทางบ้านอาจไม่เข้าใจ แต่ต่อไปเราจะเก่ง แล้วเขาก็จะเข้าใจเรานะคะ โอเค วันนี้ WH question นะคะของครูก็มีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนจดคำถามและคำตอบ ส่งครูมาด้วยนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อนะย้อนกลับไปดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.